แต่ถ้าเกิดถ้ายังไม่พอใจยังอยากจะเสริมจริงๆจริงๆทางการแพทย์แล้วก็มีทางช่วยนะครับแต่ขอให้เป็นแพทย์ดูแลอันนี้เน้นเลยนะครับเพราะว่าบางท่านไปเสริมเองซึ่งเจอบ่อยมากนะฮะเช่นไปฉีดอะไรบางอย่างเข้าไปนะฮะบางทีไปฉีดน้ำมันบางอย่างน้ำมันมะกอกหรืออื่นๆเข้าเราพบว่าหลังจากฉีดเสร็จเนี่ยจะใหญ่ขึ้นเร็วมากเลยครับก็คือในทันทีแหละมันใหญ่ขึ้นเลยนะอุ้มใหญ่ขึ้นชัดเจนแต่ระยะยาวมีปัญหาครับ เพราะว่ามันจะเกิดเนื้อตายในบริเวณนั้นครับก็คือว่ามันจะทำลายเส้นเลือดแล้วเลือดจะไปเลี้ยงผิวหนังขององคชาตเราไม่ดีเกิดเนื้อตายบางทีต้องมานั่งลอกเอาเนื้อตายทิ้งแล้วก็เอาผิวหนังจากที่อื่น มาปะเรียกว่าการทำกราฟเพื่อซ่อมแซมกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับฉะนั้นแนะนำว่าอย่าไปทำเองเด็ดขาดฉะนั้นถ้าเกิดอยากทำแบบนี้นะครับแพทย์จะสามารถทำให้มีหลายวิธีครับเช่นบางท่านเนี่ยแพทย์ก็อาจจะมีการฉีดไขมันเข้าไปให้นะฮะก็อาจจะดูดไขมันตามที่ต่างๆของร่างกายใส่เข้าไปที่ตรงองคชาตแต่เขาจะใส่ที่ด้านนอกหน่อยนะครับคือใต้ผิวหนังด้านนอกหน่อยจะไม่ได้อยู่ในชั้นลึกมากก็จะเน้นที่เส้นผ่าศูนย์กลางครับคือความอ้วนอวบให้มากขึ้นหรือบางคนก็อาจจะเอาผิวหนังนะครับชั้นผิวหนังบริเวณนั้นเช่นบริเวณไขมันหรือผิวหนังจากช่วงขาหนีบหรือว่าจากถุงอัณฑะมาเสริมก็จะได้รับความอ้วนอวบที่มากขึ้นนะฮะขนาดใหญ่ขึ้นก็อาจจะฟิตช่องคลอดของคุณผู้หญิงมากขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งซึ่งสามารถทำได้แต่จะเน้นว่าค่อนข้างเน้นที่ขนาดที่เป็นกลุ่มเส้นรอบวงหรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเป็นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเน้นที่ความยาวขององคชาตเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าอยากทำให้ดีกว่านั้นก็คือว่ามีความยาวเพิ่มขึ้นได้บ้างอาจจะสักประมาณ 1-2 เซนแล้วก็เพิ่มความใหญ่ด้วยอันนี้อาจต้องใส่แกนเทียมนะฮะเข้าไปซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคุณหมอทางศัลยแพทย์ทำให้เช่นเดียวกันครับเขาก็จะมีการใส่แกนเทียมซึ่งจะเป็นซิลิโคนนะครับใส่เสริมเข้าไปซึ่งตรงนี้ก็ถ้าคุณหมอทำให้ก็จะปลอดภัยนะคะอาจจะแพงซะหน่อยก็จะได้เพิ่มขนาดด้วยนะฮะแล้วก็เพิ่มเรื่องของความยาวด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรายังเน้นว่าเราจะนิยมแนะนำให้เฉพาะในรายที่มีปัญหาคือเล็กมากๆจนมีปัญหาเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ถ้ามีปัญหาอย่างนั้นนะครับเราแนะนำให้ลองใช้เทคนิคใช้ท่าต่างๆแล้วก็ใช้ความรักความผูกพันถึงแม้ขนาดเล็กแต่เราทำให้เจ๋งได้คู่ของเรารักเราได้มีความสุขได้ฝึกใช้ทักษะอย่างอื่นให้เก่งขึ้นเช่น oral sex ให้เก่งขึ้นใช้ลิ้นให้เก่งขึ้นใช้นิ้วให้เก่งขึ้นบางครั้งคู่ของเราเนี่ยอาจจะติดใจทักษะอย่างอื่นแล้วก็ลืมการสอดใส่ไปเลยก็ได้นะครับเราก็จะได้ไม่ต้องกังวลกับเรื่องของขนาดขององคชาตของเราจงภูมิใจในสิ่งที่มีนะครับจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรานะครับ